ขอให้เข้าใจกัน แฟนสาวออกมาพูดหลังซุปเปอร์เล็กตกตาชั่งเสียแชมป์โลกมวยไทย กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการมวยสำหรับเหตุการณ์ที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเสียตำแหน่งแชมป์โลกหลังไม่ผ่านการชั่งน้ำหนัก โดยนักชกวัย ยี่สิบเก้า ปีแม้จะสามารถทำน้ำหนักให้อยู่ในพิกัดได้แต่กลับมีปัญหาในเรื่องของค่าน้ำที่เกินค่ากำหนดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สองห้าศูนย์ ทำให้สุดท้ายต้องเสียเข็มขัดแชมป์โลกตามกฎทำให้ไฟต์การเดิมพันเข็มขัดแชมป์โลกกับนาบินอานานถูกยกเลิกไปและเปลี่ยนมาเป็นการชกในพิกัดแชทในคู่ที่ แปด ของรายการแทนแบบ สาม ยกในศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ประเทศญี่ปุ่น ภายหลังเหตุการณ์ น้องแบม สิริวิมลงอยสูงเนินแฟนสาวของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์พูดถึงการเสียแชมป์โลกของแฟนหนุ่มพร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาการเป็นนักมวยแพ้มาก็ถูกด่าชนะมาแต่ฟอร์มไม่ดีก็โดนวิจารณ์เวลาผิดพลาดลงมาโดนรุมด่ามีแต่ส่วนน้อยเท่านั้นที่เข้ามาให้กำลังใจมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ต้องขออภัยแฟนมวยทุกคนมันเกิดเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่มีใครอยากถูกด่าถูกว่าก็ขอกำลังใจให้ซุปเปอร์เล็กด้วยและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาสำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไม่แพ้ใครมาสิบไฟต์ติดต่อกันทั้งในกติกามวยไทยและกติกาคิกบ็อกซิ่งคิดเป็นระยะเวลากว่า สาม ปีแต่สุดท้ายต้องมาเสียเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเนื่องจากไม่ผ่านค่าน้ำ